รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
โน่นโน่นโน่น ป่าวิ่งหนีป่า
สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะพาทุกคนนะครับมาเที่ยวบ้านปางอุ๋งเชียงใหม่กันนะครับ เราเนี่ยข้ามออกจากพื้นที่แม่ฮ่องสอนมาในช่วงเย็นของวันนี้นะ เป็นการที่ได้ข้อมูลจากพี่แอนนานะครับที่บ้านห้วยห้อมว่า หากเราจะไปทางเชียงใหม่เนี่ยอีกฝั่งหนึ่งเราก็จะต้องเดินทางผ่านบ้านปางอุ๋งนะครับที่อำเภอแม่แจ่มที่นี่นะครับมีหมู่บ้านห้วยผักกูดอยู่นะ เป็นชุมชนคนเลี้ยงช้างธรรมชาติ แล้วก็พี่ชายของพี่แอนนาเนี่ยเขาก็เป็นเจ้าของโฮมสเตย์ที่นี่ด้วยนะครับ ก็เลยสนใจมากนะ แล้วก็ยังอยู่ในพื้นที่ของศูนย์พัฒนาโครงการหลวงปางอุ๋งด้วย ผมก็เลยปักหมุดแล้วก็เดินทางมาที่นี่นะครับ เย็นนี้เราจึงมาเข้าพักกันที่โฮมสเตย์ห้วยผักกูดกันครับ
อันนี้จะเลิกที่เออพอเลยเกเกเนาะก็มันก็เกสเกลุเกลปเกเกปมีเฮกแล้วเฮเกดก็ชาเกลอุกเลดเฮเกลลาเกมิเลเกเทชีชีเฮเกลดเกลาเกลเกลดปะกุปญาเดอุมดสกอปพอเลยเก อันนี้พระเจ้าว่าจะหอขวานมัดมือ นะ
ครับ
หอขวานมัดมือใครเงินก็จะได้เงินใครได้ทองก็จะได้ทอง
ครับ
จะได้กินข้าวที่สะอาดจะได้กินได้สะอาด
ครับ
มาอยู่กับผู้มาอยู่กันช้างเนาะ
ครับผม
มาอยู่กับปะเออมาอยู่กับเออบางห้วยพิกุลนี้อยู่ดีสบาย
ครับ ครับ
จะได้มีอะไรทุกอย่างยกเว้นหมดเลย
ครับ
มีแต่ใจสบายอย่างเดียว
ครับ
มีโชคมีใจใครได้เงินก็ได้เงินใครได้ทองก็ได้ทอง
ครับ ครับ
นะแค่นั้นแหละ
ครับคุณพ่อ อ๋ออันนี้นะครับเป็น พิธีนะครับในการรับขวัญนะถ้าเกิดใครมาเที่ยวบ้านห้วยผักกูดนะครับ
หาหาขาพิธีเอา เออ
หรือว่าหมู่บ้านช้างเนี่ย
เออ
วิถีชุมชนคนกับช้างเนี่ยนะฮะ
เออเก๋
ต้อง
เก๋เก๋เก๋
มีวิธีการนี้นะครับเพื่อ
เก๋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 ล่ะ
รับขวัญนะอย่างที่เขาว่าไว้นะครับ
เก๋ เก๋ขวัญ
เป็นการอวยพรจากผู้ใหญ่นะครับผม เชแตม อ่า แล้วก็เดี๋ยวจะมัดคนต่อไปเรื่อยๆนะครับ การกินข้าวก็จะมาล้อมวงทานนะครับ คนที่มาพักโฮมสเตย์ด้วยกันนะครับ ก็มื้อเย็นจะเป็นการรวมตัวกัน แล้วก็มารับขวัญกันทุกคนนะครับ เพื่อเป็น สิริมงคล แล้วก็ในเรื่องของการอวยพรจากผู้ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ จากหมู่บ้านนี้ประมาณนั้นครับทุกคน
ทำอะไร
ให้พรให้อยู่เย็นเป็นสุข ให้ร่ำร่ำรวยๆ ให้เรียนเก่งๆ ให้ช้างไม่กัดตูด เราจะไปดูช้างแล้วนะนู่นช้างมาหน้าบ้านแล้วมั้งเนี่ย สวัสดียามเช้ากันที่ห้วยผักกูดนะครับ ที่เชียงใหม่นะ ตอนนี้ผมอยู่กับด้านหลังนะครับ น้องทักษิณนะฮะ อันนี้คือควานช้างนะ ที่จะพาเราไปวันนี้ ก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูวิถีคนกับช้างนะครับ เลี้ยงช้างแบบธรรมชาติเลี้ยงในป่าเป็นยังไงนะฮะ เดี๋ยวไปติดตามชมครับทุกคน ไป ไปเดี๋ยวไป ไปครับ
ถ้าเอาบนใจทำไมอ่ะ ถ้าเอาหัวบนให้ทำไมอ่ะ ช่าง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 โอ้ เจ้าค่ะ
ช้างหรือเปล่า ช้างมันมีงบไม่เบา จมูกยาวๆเรียกว่างวง มีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างา มีหู มีตา หางยาว แป้นแป้น แป้นแป้น หมายางหมายางช้างหมายางอยู่ดิ ไปแล้ว โอ้โห ถึงแล้วนะครับ ทุกคนเขาพาเลี้ยวเข้ามาในหุบเขานะ ตรงนี้นะครับอาจจะเป็น ที่จอดรถหรือเปล่านะ น้องทักษิณตรงนี้เป็นที่จอดเหรอ อ๋อสวนข้าวโพดเราต้องเดินไปอีกใช่ไหมครับ อ๋อต้องเดินไปอีกนะทุกคน ตอนนี้นะครับทุกคนเราเดินทางกันมาถึงแล้วนะตามน้องทักษิณมาเมื่อกี้นี้เลี้ยวจากถนนเข้ามาก็เรียกได้ว่า เออมาในไร่ข้าวโพดเลยนะก็เขาบอกว่าช้างจะอยู่ด้านหน้านู้นนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าวิถีคนกับช้างจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ในวันนี้เราจะพาสแตมไปเรียนรู้เรื่องช้างกันไปทุกคน แตมดูดิเขาเอาอะไรไปอ่ะ ไปดูดิไปช่วยเขาไปเร็วไปช่วยลุงเร็ว มันหนักอ๋อ นี่ดูพี่แตมเขาเอาอะไรมาให้เนี่ย ถามพี่เขาดิ กล้วยเหรอเป็นใบกล้วยเหรอครับ อ๋อช้างก็กินใบกล้วยอย่างนี้ด้วยแล้วนั่นก็คือหญ้าครับ
ย่านิมเบียครับ
หญ้านิมเบีย แล้วช้างก็จะลงมาจากนู่นนะครับ โอ้ นู่นครับทุกคน ช้างมาแล้วนะครับ นู่นนู่นนู่น ป่าวิ่งหนีป่า ครับ
พอช้างมาจริงๆนะครับเจ้าแต้มเนี่ยก็กลัวช้างแล้วก็ร้องวิ่งหนีไปเลยนะ ผมเองเนี่ยก็แอบกลัวอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าช้างที่เนี่ยต่างจากช้างสวนสัตว์มากๆนะครับดูน่าเกรงขามมากเหมือนเจ้าป่ายังไงอย่างนั้นนะนะความรู้สึกนี้นะมันเกิดขึ้นนะครับเพราะว่าเราเองเนี่ยรู้สึกว่าช้างที่นี่นะถูกเลี้ยงแบบธรรมชาติจริงๆนะก็เลยดูเป็นสัตว์ป่ามากจริงๆนะครับก็ต้องยอมรับเลยนะครับว่าคนที่หมู่บ้านนี้สามารถใช้วิถีคนกับช้างนะได้แบบเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเลยความสมบูรณ์ของผืนป่าที่ห้วยผักกูดนั้นนะครับต้องเรียกว่าต่างจากเมื่อก่อนเยอะมากนะ พี่รูทเนี่ยที่อยู่บ้านโฮมสเตย์นะครับแกเคยบอกว่าแกเคยเป็นควานช้างมาก่อนแกเล่าให้ผมฟังนะครับว่าเมื่อก่อนเนี่ยบ้านห้วยผักกูดเนี่ยไม่มีป่าเลยนะทุกคนเป็นเขาหัวโล้นดินแดงๆแห้งๆเลยนะครับ แล้วหลังจากที่โครงการหลวงเข้ามาเนี่ยก็มาร่วมมือกับชาวบ้านนะครับพัฒนาที่ดินนะแล้วก็ปลูกต้นไม้เนี่ยจนมีต้นไม้ใหญ่นะครับผืนป่าก็กลับมาเป็นบริเวณกว้างนะ กว้างขนาดไหนเนี่ยเพื่อนๆลองคิดตามนะครับ ช้างหนึ่งตัวเนี่ยในหนึ่งวันเนี่ยเขาจะกินอยู่ที่ประมาณ สองร้อยถึงสี่ร้อย กิโลกรัมนะครับแล้วทั้งหมู่บ้านนะครับก็เลี้ยงช้างกันทั้งหมดนะช่วงไหนเนี่ยที่ช้างกลับมาอยู่ในป่านะรวมๆก็หกสิบกว่าเชือกได้เนี่ยผืนป่าที่นี่นะครับก็สามารถรองรับช้างทุกตัวได้แบบสบายๆเลยนะครับ ก็คงจะเป็นองค์ประกอบของธรรมชาตินะครับ ที่บ้านปางอุ๋งเนี่ยเขามีการร่วมกันนะครับ อนุรักษ์ป่าด้วยนะ คนพึ่งพาช้าง ช้างก็พึ่งพาป่านะครับ เพราะความสมบูรณ์ของธรรมชาติมีครบเนี่ย ทุกอย่างก็อยู่รวมกันได้นะ จุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับ คือจุดที่เลี้ยงช้างเนี่ยใกล้ถนนที่สุดนะ ผมเลยมาที่นี่นะครับ แล้วผมเองเนี่ยก็ได้กลับไปที่หมู่บ้านห้วยผักกูดด้วยนะ บ้านละแวกห้วยผักกูดเนี่ยมีการเลี้ยงช้างแบบนี้อีกเยอะกระจายรอบๆหมู่บ้านไปเลยนะครับ ได้เห็นช้างที่ดูใหญ่น่าเกรงขาม แล้วก็อยู่ในป่าธรรมชาติแบบนี้นะ ซึ่งก็ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนนะครับ ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกที่ได้เห็นแล้วก็สัมผัสนะ มันก็คงเป็นเรื่องประทับใจที่เราเองเนี่ยเพิ่งได้พบเจอเป็นครั้งแรกในชีวิตนะครับผม และอีกหนึ่งข้อมูลนะครับที่ผมได้มานั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องของการทดแทนธรรมชาตินะทุกคนต้องบอกนะครับว่าการที่จะมีป่าที่ธรรมชาติแบบนี้มันเกิดจากการปลูกฝังชาวบ้านนะให้รักป่าแล้วก็มีโครงการสวมหมวกให้ดอยเนี่ยมาส่งเสริมให้ชาวบ้านปลูกไม้ผล ผมเองเนี่ยก็คิดว่าดีมากๆนะครับมันเป็นหนึ่งการส่งเสริมที่ทำให้ธรรมชาติเนี่ยกลับมาสมบูรณ์นะนะผมจึงอยากจะพาแตมเนี่ยขึ้นไปลองปลูกต้นไม้กันบ้างนะทุกคน
ตอนนี้ครับทุกคนเราเดินทางกันมาอยู่บนยอดดอยนะครับของชาวบ้านนะ อาจารย์ครับ อันนี้ขอแนะนำก่อนนะ อันนี้คืออาจารย์ชัยรงค์นะ ซึ่งเมื่อกี้เราเจอกันที่ศูนย์พัฒนาโครงการหลวง ปางอุ๋งนะครับ เพราะว่าอาจารย์บอกว่าที่เนี่ยมีกิจกรรมนะ เป็นประโยชน์ต่อชาวบ้าน แล้วก็เป็นประโยชน์ต่อพื้นที่ป่าด้วยใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ครับ
ก็ เลยสนใจนะ อยากจะมาในเรื่องราวของการอนุรักษ์ป่าบ้าง ไหนๆก็มาแล้ว แล้วก็มาส่งเสริมลูกผมด้วย ให้รู้จักการอนุรักษ์ป่านะครับอาจารย์
ครับ
อาจารย์ชัยรงค์เป็นเจ้าหน้าที่นะครับ เดี๋ยวขอแนะนำตัวก่อนนะอาจารย์
ครับ
ครับแบบ
ผม ชัยณรงค์ ก้านรงค์ชาวนะครับเป็นเจ้าหน้าที่รับผิดชอบเกี่ยวกับสวมหมวกให้ดอยนะครับ อ่าตอนนี้ แปลงนี้นะครับเราส่งเสริมชาวบ้านมาเข้าปีที่สองนะครับยังไม่ถึงดีนะครับเพราะว่า อ่าแปลงสวมหมวกให้ดอยเนี่ยมันจะมีทั้ง อ่ามันตามกับไอ้ ปลูกป่าเนาะแต่อันนี้มันเป็นป่าอ่ามาเป็น
อ๋อ เนี่ยผมถึงตั้งคำถามว่าจะถามอาจารย์อยู่เหมือนกัน
อ่า
เพราะว่าตอนแรกที่เราขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นมานะอาจารย์
ครับ
ผมอะนึกอยู่ว่า เอ๊ะ เวลาผมไปที่ โครงการหลวงอื่นๆอะไรแบบเนี้ย เขาจะปลูกป่าใช่ไหมครับ แต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นการปลูกเหมือนปลูกไม้ผล บนพื้นที่ของชาวไร่ถูกไหมครับ
ครับ
แล้วคราวเนี้ยมันก็เลยแบบอ่ะแล้วสวมหมวก สวมหมวกให้ดอย มันแตกต่างจากการปลูกป่ายังไงอะไรแบบเนี้ยครับ อาจารย์ช่วย ช่วยช่วยบอกหน่อยได้ไหมว่ามันแตกต่างจากการปลูกป่ายังไงสวมหมวกให้ดอยเนี่ยครับ
ครับเพราะว่าเดินทีมอ่ะชาวบ้านทำไร่ ไล่เป็นดอยหัวโล้นไปเลยนะครับปลูกข้าวโพดเยอะๆคราวนี้อ่ามีโครงการสวนหมวกให้ดอยขึ้นมาเพื่อที่ว่าชาวบ้านจะปลูกในพื้นที่ของตัวเอง
ครับ อ๋อ
อ่ามีทั้งไม้ป่าไม้ผล
ครับ
อ่าทุกอย่างอะครับ
เดี๋ยวก่อนอาจารย์
รวมในนี้หมดเลย
ที่อาจารย์บอกว่าเมื่อกี้ปัญหา ปัญหาของชาวบ้านที่นี่คือเขาทำเขาทำเขาเขาเขาลุกป่าหรือว่ายังไงก็มันเป็นเนื้อที่ของชาวบ้าน
คือมันเนื้อที่ของชาวบ้านแต่มันปลูกพืชเชื้อเดียวอะครับมันจะโล้นทั้งปีเลยครับ
อ๋อหมายถึงว่าปัญหาจริงๆอ่ะคือเขาปลูกไร่เลื่อนลอยอะไรแบบนี้ป่ะอ๋อ
อ่า ใช่ครับ อย่างเช่นว่าปลูก แค่พืชไร่
ครับ ครับ
ดอยมันจะโล้นถ้าดูในภาพรวมนะดอยมันจะโล้นเนาะ
อ๋อ
อันนี้อยากจะให้ชาวบ้านปลูกขึ้นมาให้เพิ่มพื้นที่สีเขียว
อ๋อเพิ่มพื้นที่สีเขียว
มีทั้งไอ ในพื้นที่ตัวเอง
ครับ
มีทั้งไม้ป่าไม้ผล
ครับ
ไม้พืชผักได้หมดครับ
อ๋อเรียกได้ว่า
แล้ว ตัวนี้จะสร้างพื้นที่สีเขียวขึ้นมา
อ้าวแล้วอย่างนี้อ่ะเราเอาต้นไม้ที่มาให้เขาปลูกเนี่ยครับ อาจารย์ มันเป็นต้นไม้ที่แล้วเกิดอยู่บนดอยอย่างเงี้ยน้ำมันไม่พออ่ะ ต้นไม้ที่ให้เขาปลูกมันเป็นต้นไม้ที่สามารถแบบไม่ต้องใช้น้ำได้ด้วยเหรอมีเหรอ
มีด้วยครับอย่างมะม่วงพวกนี้ไม่ต้องใช้น้ำก็ได้แต่มีพวกอะโวคาโดนะครับที่ต้องการน้ำหน่อย
มีเหรอ อ๋อ ครับ
แต่แปลงที่เขาทำเนี่ยมันก็มีน้ำหล่อเลี้ยงมาหน่อยๆ
อ๋อ
ครับ
นั่นหมายความว่าโครงการหลวงเนี่ยเข้ามาส่งเสริมให้ประชาชนเนี่ยรู้เรื่องราวเกี่ยวกับข้อมูลต่างๆถูกไหมครับอาจารย์ทำให้เขาสามารถปลูก
ใช่ครับ
เอ่อต้นไม้หรือว่าต้นที่เป็นพืชผลเนี่ยให้สามารถอยู่ได้บนดอยในพื้นที่ของเขาเอาแล้วตรงนี้การส่งเสริมเนี่ยที่ให้กับทางชาวบ้านเนี่ยนอกจากถ้าเขาปลูกแล้วอาจารย์เขามีเรื่องผลผลิตเนี่ย โครงการหลวงเข้าไปส่งเสริมในการรับซื้อด้วยป่ะ
ใช่ครับตอนนี้จะมีกาแฟเข้าไปเสริมอีกตัวหนึ่งเพราะว่าแรกๆเนี่ยเราจะให้ปลูกอ่าไม้ที่โตไปก่อน
อืม ครับ อ๋อเพื่อให้มันเป็นร่มเงา
แล้วก็ อ่าครับแล้วก็เสริมกาแฟเข้าไป
คือเราต้องปลูกให้มันทึบก่อนเพื่อจะเอากาแฟเนี่ยเข้าไปปลูกด้านล่าง
ใช่ครับ ใช่ อ่าครับผม
ให้เกิดการเขาเรียกว่าอะไรอะโตของกาแฟได้อย่างรวดเร็วเหมือนคุณภาพกาแฟในตามโครงการหลวงต่างๆอะนะ
ใช่ครับ
อืมดีเลยครับมันเป็นการช่วยแก้ปัญหาให้กับชาวบ้านนะ
ครับ
ก็มาวันนี้อาจารย์เห็นอาจารย์เอาต้นมาให้ผมชื่อต้นอะไรนะแมคคาเดเมียครับ
มัคคาเดเมียครับมัคคาเดเมีย
อืมเป็นอันนี้ก็เป็น ต้นที่เป็นพืชผลเหมือนกันเนาะ
ใช่ครับมันเป็นไม้ไม้ผล
ใช่เม็ดคา เม็ดเม็ดคาเดเมียนะมีราคาด้วยนะใช้เวลาปลูก
อย่างหนึ่งอ่าครับผม มีมีมีครับ
ปลูกนานไหมอาจารย์กว่ามันจะโตขึ้นมา
อ่ามัคคาเดเมียนี่มันจะเป็นเอ่อ ถ้าปลูกในอย่างเงี้ยมันจะเป็นไม้ป่าอย่างเงี้ยเนาะครับ
ครับครับครับ
มันจะขึ้นมาละอันนี้นะอีกสักสี่ห้าปีมันก็ออกลูกละ
อ๋อ อ๋อสี่ห้าปี
ราคาแพงด้วยนะครับ
ครับ
ตระกูลนัดเนี่ยฮะ
ใช่ใช่ใช่ก็คือเป็นการปลูกต้นไม้ลักษณะของพืชเศรษฐกิจที่มีมูลค่าด้วยนะการรอในเวลาที่สามสี่ปีสี่ห้าปีเนี่ยผมก็ว่าถ้ามันออกผลแล้วปลูกเยอะๆเนี่ยมันก็น่าจะทำรายได้กับชาวบ้านเพิ่มขึ้นเนาะ
ครับครับ ครับ ใช่ครับผม
โอ้โหเรียกได้ว่าตอนนี้ปลูกมากับโครงการเนี่ยสองปีนะยังเห็นต้นไม้สูงประมาณนี้นะครับคาดว่าอีกสองปีข้างหน้าใช่ไหมอาจารย์ต้นไม้ก็จะขึ้นมาปกคลุมใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับ ใช่ใช่
เนี่ยผมมองไปด้านหลังอาจารย์ที่เห็นเนี่ยโหแบบเขาเรียกว่าเขียวขจีแบบนั้นเลยป่ะในอนาคต
น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับอ่าประมาณอีกสัก
แล้ว
อ่าสองสามปีนะครับ
สองสามปี น่าจะได้เห็นแบบนั้นแล้ว
ครับผมเพราะว่าเนี่ยมันจะไปแปลงผสมผสานเนาะ
ครับ
อย่างปลูก มันก็ในเชิงของไอ้อันนี้เนาะถ้าปลูกแล้ว
ครับ
อย่าได้ประโยชน์สามเอ่อปลูกป่าสามอย่างได้ประโยชน์สี่อย่างเนี่ยครับจะทำให้ไอ้
ครับ
มันเชื่อมโยงกับวิถีชีวิตของ ชาวบ้านนะครับ
อ๋อเมื่อเช้าเนี้ยผมไป เอ่อหมู่บ้านช้างเมื่อคืนผมพักหมู่บ้านช้างนั่นแหละ
ครับ
แล้วก็ที่ห้วยผักกูดอะนะผมก็เห็นวิถีชีวิตของคนกับช้างถูกไหมครับแสดงว่าตรงเนี้ยเมื่อเราอนุรักษ์แล้วเราปลูกแล้วเราพัฒนาแล้วให้ข้อมูลกับชาวบ้านแล้วเนี่ยพอป่าขึ้นมาเต็มเหมือนเดิมวิถีชีวิตของคนกับช้างก็จะดีขึ้นด้วยถูกไหมครับ
ครับ ใช่ครับ
อืมเพราะว่าช้างเนี่ยก็ต้องอยู่ในป่าที่สมบูรณ์ถูกไหมอาจารย์
อ่าต้องมีป่าต้องมีแหล่งอาหารของช้างนะครับ
เพราะว่าที่นี่เขาเลี้ยงช้างกันแบบธรรมชาตินะอาจารย์นะไว้ในป่าอะไรประมาณนี้นะโอ้โหเรียกได้ว่า
ใช่ใช่ ใช่ครับ ครับผม
ป่าที่อุดมสมบูรณ์ก็จะทำให้ช้างเนี่ยมีอาหารมีในเรื่องของป่าให้อยู่ถูกไหมครับคนก็จะมาเลี้ยงช้างแล้วก็สามารถใช้ใช้วิถีชีวิตร่วมกับช้างได้หลังจากนั้นเนี่ยนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวตามหมู่บ้านก็จะสามารถมาพักมาดูพวกช้างมาดูพวก
ใช่ครับ ครับ
กิจกรรมต่างๆที่เกี่ยวกับธรรมชาติอีกถูกไหมครับความยั่งยืนของชาวบ้านเนี่ยที่จะเกิดขึ้นเนี่ยรอบๆเนี้ยจากแค่ป่ากลับมา อุดมสมบูรณ์เนี่ยมันก็จะเพิ่มมากขึ้นถูกไหมครับ
ใช่ครับผม
อื มโอเคอาจารย์
อ่าตอนนี้มันจะมีไอ เกษตรกรนะครับที่มาดูและสนใจ
ครับ ครับ
ที่จะเข้ามาร่วมอีกปีนี้เกิด ยี่สิบกว่ารายครับ
ยี่สิบลาย
ที่ที่จะมาทำตรงอย่างเงี้ย
แสดงว่าปีที่แล้วน้อยกว่านี้
ปีแล้วคือเราเริ่มแรกไง
ครับ
เริ่มแรกมีแค่สองสามราย
สองสามลาย
ครับ
ตอนนี้มีคนสนใจมาเป็นยี่สิบแล้ว
ยี่สิบละ
นั่นหมายความว่ายิ่งเกษตรกรบนดอยเขาอยากจะมาร่วมโครงการมากเท่าไหร่นั่นหมายถึงว่าพื้นที่สีเขียวบนดอยก็จะมากขึ้นถูกไหมครับ
ครับผมปีนี้เราตั้งเป้าไว้ที่หกสิบเจ็ดสิบไร่
อ๋อขอให้ถึงเป้าหมายนะครับอาจารย์แล้วก็จะได้เห็นป่าเขียวๆอุดมสมบูรณ์แล้วผมก็จะได้เห็นช้างเยอะๆเวลามาที่นี่อีกนะครับ
ครับผม ครับ
โอเคอาจารย์ยังไงรบกวนพาผมเนี่ยไปปลูกป่านิดนึงครับเพราะว่าเมื่อกี้เราเอาต้นแมคคาเดเมียกันขึ้นมาแล้วนะผมก็ลูกผมลูกสาวผมเนี่ยตอนนี้เล่นอยู่กับ
ครับ ครับครับครับ
ลูกของชาวบ้านนะก็เดี๋ยวจะสอนเขาหน่อยครับเพื่อปลูกฝังอนาคตอาจจะเป็นคนรักธรรมชาติแล้วก็อย่างน้อยนะพื้นฐานของเด็กนะถ้ารักธรรมชาติก็อาจจะไม่ตัดไม้ทำลายป่าอาจจะมาช่วยฟื้นฟูป่าในอนาคต
ครับผม ครับ
รบกวนหน่อยนะครับอาจารย์
ครับปีนี้เอ่อเตรียมไว้สักสองสามก้าก่อนนะ
ได้ได้ได้ครับโอเคขอบคุณมากครับไปปลูกป่าครับทุกคน
ครับ ครับ ครับ
ประมาณนี้ได้ยังครับ ลึกอีกไหม อ่ะพี่แตมที่ป้าเคยสอนนะทำไง อ่ะอยู่บ้านเคยให้เขาทำให้อยู่
อาจจะเป็นต้นไม้แค่สองต้นนะครับที่ผมกับลูกได้ปลูกนะแต่ถ้าเด็กๆหลายคนเนี่ยถูกปลูกฝังให้ได้ลองปลูกต้นไม้นะไม่นานแล้วก็ประเทศเราอะนะครับก็จะมีต้นไม้เยอะกลับมาเหมือนเดิมนะครับเรียกว่าเขียวอุดมสมบูรณ์เลยแหละถ้าทุกคนช่วยกันปลูกนะครับ และนี่ก็คือพื้นฐานที่ผมกับลูกนะควรจะทำในสิ่งเหล่านี้ มีความรักต่อสิ่งแวดล้อมนะครับคุณลูก ต้องขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ที่ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงทุกท่านนะครับที่คอยให้คำแนะนำหลายอย่างในการที่ได้เรียนรู้ทำให้คนเป็นพ่ออย่างผมเนี่ยเข้าใจแล้วก็ตระหนักถึงเรื่องคนสัตว์และสิ่งแวดล้อมมากขึ้นนะครับถึงตอนนี้ผมเองก็จะขอเป็นสื่อกลางแล้วกันนะที่อยากจะมาบอกทุกคนว่าที่บ้านปางอุ๋งเชียงใหม่เนี่ยเขาก็มีในเรื่องของภาคการเกษตรด้วยนะ ก็ไปพัฒนาสิ่งต่างๆให้กับชาวบ้านอย่างเช่นเรื่องของการปลูกมะเขือเทศเชอรี่เนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตพาทุกคนน่ะไปชมการปลูกมะเขือเทศเชอรี่แล้วกันนะครับเรียกได้ว่าทำเงินแล้วก็สร้างอาชีพให้ครอบครัวของชาวบ้านเนี่ยมีความสุขเลยนะ
อ่าพาผมไปชมหน่อยได้ไหมครับ
อ๋อได้ครับ
อยากจะได้ความรู้เหมือนกันเพราะว่า มะเขือเทศแบบนี้ครับเป็นมะเขือเทศที่ถ้าอยู่ในกรุงเทพเนี่ยบอกได้เลยว่าตามห้างเนี่ยราคาสูงมากๆนะ นี่ตอนนี้เราจะเห็นผลนะเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ผมลืมถามชื่อพี่เลยพี่ชื่ออะไรนะครับ
อ๋อผมชื่อสุรชัยครับ
อ่าผมเรียกพี่สุรชัยแล้วกันนะ
ครับ
พี่สุรชัยปลูกอันนี้มานานยังครับ
สี่ปีแล้วครับ
สี่ปีของการปลูกมะเขือเทศเชอรี่อันนี้เป็นพันธุ์อะไรอะครับ
เอ่อไอ้ทับทิมแดงแปดสิบฮะ
ทับทิมแดงแปดสิบ
ครับ
อ๋อ อย่างอะองุ่นเลยนะพี่นะ
แต่ลูกมันเล็กหน่อย <laughs> ครับ
เป็นพวงขนาดเนี้ย ครับ รสชาตินี่คือหวานกรอบอร่อยเลยใช่ไหมครับ
ครับ
<laughs> จำนวนในการปลูกในแต่ละ การเก็บเกี่ยวเนี่ยครับใช้เวลานานไหม
อืมระยะเวลาก็สองเดือนครึ่งก็ได้เก็บฮะ
ฮะสองเดือนก็ได้เก็บแล้ว
ครับ
ปลูกแบบนี้ทุกคนเราจะเห็นได้นะปลูกแบบกระถางนะฮะกระถางแบบห่อพลาสติกนะแล้วก็เป็นต้นขึ้นมาเลยแล้วก็มีระบบ น้ำหยดนะ
ครับ
ใช่ไหมครับในการที่จะ เลี้ยงดูต้น มะเขือเทศนะครับ แล้วอย่างเงี้ย จำนวนในการเก็บแต่ละครั้งเนี่ยอย่างสองเดือนครึ่งเนี่ยได้ผลผลิตเยอะขนาดไหนครับ
รอบแรกก็ สัก สิบตะกร้าได้อยู่ครับ
สิบตะกร้า
ครับสิบตะกร้า
คืนทุนเลยไหมครับรอบแรก
อ๋อยังครับต้องสักห้ารอบ <laughs> ครับ
ห้ารอบ แล้วในส่วนนี้ครับการเข้ามาส่งเสริมในส่วนของศูนย์พัฒนาโครงการหลวง ปางอุ๋งเนี่ยเขามาดูแลในเรื่องข้อมูลอะไรมั่งครับ
การให้ปุ๋ยหรือการให้ยาอะไรแบบนี้ครับ
อืมแล้วเมื่อได้ข้อมูลมาเนี่ยในเรื่องของข้อมูลเนี่ยทำให้การปลูกง่ายขึ้นไหม
ง่ายง่ายขึ้น
ง่ายขึ้นเลยใช่ป่ะแสดงว่าการปลูกง่ายขึ้นผลผลิตก็มากขึ้น
ครับ ครับผม
แล้วในเรื่องของการรับซื้ออะไรแบบเนี้ย ก็สะดวกด้วยป่ะ
ครับสะดวกครับแบบส่งใกล้บ้านอะไรแบบนี้ฮะ
อืมพอมีศูนย์มาตั้งก็เราก็เอาผลผลิตไปส่งใกล้บ้าน
ครับแต่
ลดในเรื่องต้นทุนในการส่งไปอีก
คือเป็นไอ้ปลอดสารพิษเนาะมันไม่สามารถพ่นยาฆ่าแมลงแบบไซเปอร์ได้ครับ
อ๋อที่เขาเรียกว่า
เลย
จี เอ พี ใช่ไหมครับ
ครับผม
อ๋อมันก็จะเป็นในเรื่องของการ เรียกว่าใช้สารเคมีในระดับที่ผู้บริโภค สามารถปลอดภัยอะไรประมาณนี้ปลอดภัยแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะประมาณนั้นนะครับเป็นไงครับดูดูสวนซะก่อนไม่น้อยนะทุกคนนี่ที่นี่
ครับใช่ครับ
เยอะเลยนะครับถ้านับจำนวนลูกนี่ผมว่ามีเป็นล้านนะ <laughs> เป็นล้านลูกอะ
ครับ
นู่นนู่นสวนทั้งหมดนะครับของเขานะครับ นอกจากนี้ครับยังมีในเรื่องของการปลูกพืชผลด้วยปะ
อ๋อมีครับเช่น อะโวคาโดหรือปลูกมันสำปะหลังอยู่ข้างบนด้วยครับ
อ๋อคือมันสำปะหลังอยู่ด้านบนตรงกลางเป็นมะเขือเทศเชอรี่
ครับ
แล้วก็จะมีในส่วนของอะโวคาโดด้วยอันนี้ปลูกมานานยังครับเนี่ยต้นยังไม่ใหญ่มากเลย
ครับผม อันนี้นี่สองปีแล้วครับแต่ข้างล่างนี่สามสามปีครับ
อ๋อต้นใหญ่ๆจะเป็นสามปีแล้วได้เก็บผลบ้างยังครับ
ครับ อ๋อปีแรกครับออกดอกปีแรก
อ๋อก็หวังว่าจะมีผลผลิตเยอะๆนะเพื่อจะ
ครับ
เอาไปขายนะครับจะได้ร่ำๆรวยๆนะ
ครับ ครับ <chuckles>
ก็ เป็นอีกหนึ่งผลผลิตของการเกษตรที่ปางอุ๋งนะที่เรียกได้ว่าทำเงินได้ค่อนข้างจะดีเลยทีเดียวใช่ไหมครับ
ครับผมแต่แต่ถือว่าดีนะครับตั้งแต่มีโครงการหลวงเข้ามาก็
พอมีพอกินนะครับ
แบบประชาชนอย่างเราก็เริ่มมีอาชีพแล้วก็มีแบบส่งใกล้บ้านไม่จำเป็นต้องใช้รถคนไม่มีรถก็สามารถทำแบบนี้ได้ครับ
ครับ ครับผม
แล้วก็หารายได้เลี้ยงครอบครัวครับ
โอ้โหเรียกว่าสะดวกสบายแหละ
ครับใช่ครับ <chuckles>
ครับ ผมขออนุญาตเด็ดหน่อยได้ไหมครับในส่วนของ
ครับ อ๋อได้ครับได้เลยครับ
อันนี้นี่เราสามารถแบบกินได้เลยไหม
อ่าได้ได้ได้ครับผม
จริงป่ะ
ครับ
โอ้ยมันเป็นมะเขือเทศที่แบบต้องจิ้มเกลือนะกำลังอร่อยเลยไหมแล้วลูกใหญ่อย่างเงี้ยครับ เป็นแบบเอาทำอาหารบ้างอย่างเงี้ย
อ๋อส่วนมากนี่ ตำเป็นน้ำพริกอะไรแบบนี้ครับ
กินสลัด น้ำพริกกินสลัด
ครับ
อืม
หรือกินเล่นก็ได้ครับส่วนมากเห็น
รสชาติดีอ่ะ <laughs> เก็บกินไปเรื่อยๆได้เลยใช่ไหมครับ
<chuckles> ครับได้ครับ
เออขอบคุณมากนะพี่สุรชัยที่พามาเที่ยวชมสวน
ครับขอบคุณครับ
ครับ แล้วไงเดี๋ยว เราเนี่ยจะออกเดินทางกันต่อนะทุกคนกับการเดินทางที่จะไปในเส้นทางที่เราจะไปพบเจอกับธรรมชาติเพิ่มเติมอีกนะครับแล้วไงขอบคุณพี่สุรชัยมากครับ
ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เราจะพาทุกคนนะครับเดินทางลัดเลาะเขาไปกันต่อนะครับที่บ้านขุนแม่หยอด ในส่วนของเรื่องนอกภาคการเกษตรเนี่ยโครงการหลวงเนี่ยก็ได้เข้าไปช่วยส่งเสริมในเรื่องของผ้าทอของกลุ่มชาวบ้านผู้หญิงที่มีฝีมือการทอผ้า ที่นี่นะครับเป็นชนเผ่าปากาเกยอนะครับก็ไปช่วยในส่วนข้อมูลแล้วก็รับซื้อนะครับเพื่อให้ชาวบ้านเนี่ยมีแหล่งขายผ้าเพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้เอกลักษณ์ของผ้าทอที่บ้านขุนแม่หยอดนั้นเนี่ยได้อนุรักษ์ไว้ด้วยนะและชาวบ้านเนี่ยก็ได้ใช้ภูมิปัญญาที่มีอยู่แล้วก็ขยายอาชีพให้กับชุมชนด้วยครับ ผมเองเนี่ยก็รู้สึกเลยนะว่าอยากจะบอกกับทุกคนนะครับว่าพี่ๆเจ้าหน้าที่ที่เนี่ยเขาเนี่ยทำงานในส่วนพัฒนานะครับและก็ให้ความรู้เนี่ยช่วยเหลือชาวบ้านแบบจริงใจนะครับจากที่ผมสัมผัสได้นะก็ต้องบอกว่าสุดยอดมากๆนะครับพี่ๆเจ้าหน้าที่ที่นี่นะครับขอบคุณอีกครั้งจากใจนะครับ แล้ววันนี้ที่ผมมากับลูกเนี่ยก็ได้เรียนรู้หลายๆอย่างไงนะไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงช้างการปลูกต้นไม้นะครับแล้วก็รวมไปถึงการได้อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะครับ ก็ขอบคุณจริงๆนะครับ สวัสดีครับ